นวกษัตริย์ ขัตติยราช จอมสยาม เรืองพระนามวชิราลงกรณ์จักรีสมัย ทะปกล่ามาคุ้มเกล้าของชาวไทย น้อมถวายพระพรชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณะครู นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสว่าง
กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน กระผมนายสุพินิจศรีพุทธา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสว่าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ขออนุญาตนำเสนอสถานศึกษายอดเยี่ยม เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ Obec Award ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอน การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับปฐมวัย
โรงเรียนบ้านโคกสว่าง ตั้งอยู่เลขที่ 189 หมู่ 10 ตำบลโคกสูง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน 162 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 12 คน บริหารงานโดย นายสุพินิจศรีพุทธา ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกสว่าง นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ โรงเรียนบ้านโคกสว่าง มีการจัดการศึกษาที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นสุข สมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจและสติปัญญา โดยใช้กระบวนการเชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์ ประกอบด้วยสุขภาวะทางกาย คือมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง สุขภาวะทางจิต คือมีจิตใจที่เป็นสุข สุขภาวะทางปัญญา คือมีความรอบรู้มีสติ และสุขภาวะทางสังคม คือการสร้างเครือข่ายที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียน จึงดำเนินการสร้างนวัตกรรม เพื่อพัฒนาโรงเรียนสุขภาวะ สารมวยโมเดล เพื่อพัฒนาเป้าหมายทั้ง 5 ด้าน คือ ผู้เรียนเป็นสุข โรงเรียนเป็นสุข ครอบครัวเป็นสุข สภาพแวดล้อมเป็นสุข และชุมชนเป็นสุข สารมวยโมเดล เป็นการประยุกต์ทรัพยากรพิจารณาตามหลักการบริหารสถานศึกษา ดังนี้ S. System Approach การบริหารเชิงระบบ PDCA โดยใช้วงจรคุณภาพในการบริหารงาน A. Active Learning กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนได้ลงมือกระทำ N. New คิดใหม่ทำใหม่ให้ทันสมัย และนำเอาเทคโนโลยีใหม่มาประยุกต์ใช้ M. Management การบริหารจัดการให้กลุ่มองค์กรเข้ามาทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กร U. Unity ความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ได้อย่างสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพ A. Accomplice ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง อาทิ ชุมชน ผู้ปกครอง ได้มีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนวางแผนการดำเนินงาน และ Y. Yield ผลผลิต ด้านร่างกาย เด็กมีร่างกายแข็งแรง สุขภาพดี สูงดีสมส่วนสมวัย ด้านอารมณ์และจิตใจ กล้าพูดกล้าแสดงออก อารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใส รู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเอง ด้านสังคม เด็กรู้จักช่วยเหลือตนเองเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีระเบียบวินัยในตนเอง ด้านสติปัญญา เด็กมีความคิดรวบยอด มีจินตนาการ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียน โดยเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ได้ฝึกปฏิบัติและลงมือกระทำ การพัฒนาโรงเรียนสุขภาวะ โดยใช้สารมวยโมเดลที่พัฒนาขึ้นมาใหม่นั้น อาศัยแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยในการพัฒนาสถานศึกษา สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมสร้างสุข มีสุขภาวะทางกาย ทางจิตใจ ทางสติปัญญา และทางสังคม ก่อให้เกิดประสบการณ์การเรียนรู้ร่วมกันทั้งหน่วยงาน ได้แก่ ผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน ร่วมกันเรียนรู้ ร่วมกันสร้าง ร่วมกันพัฒนาและปรับปรุงพัฒนานวัตกรรมจนได้นวัตกรรมอย่างสมบูรณ์ และนำไปใช้จนประสบความสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ สารมวยโมเดล เป็นนวัตกรรมที่ได้รับการยอมรับจากหน่วยงาน เป็นแหล่งศึกษาดูงาน และได้รับเชิญให้นำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดนิทรรศการในการดำเนินงานโรงเรียน โดยเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ YouTube Facebook รายการเสียงตามสายประชาสัมพันธ์ จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ และผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE สารมวยโมเดล เป็นนวัตกรรมที่แก้ปัญหา และพัฒนากลุ่มเป้าหมายได้ตรงตามวัตถุประสงค์อย่างครบถ้วน ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดี ทางด้านผู้บริหาร ครูผู้สอน นักเรียน และด้านสภาพแวดล้อม มีกระบวนการขับเคลื่อนโรงเรียนทั้ง 5 ด้าน เกิดกลไกความร่วมมือทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีภาคีเครือข่ายทั้ง 13 ภาคี คอยสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียน ดี เก่ง มีสุข และส่งผลให้ได้รับรางวัลทั้งระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่ และระดับประเทศ
จิตใจที่ดีย่อมอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ ถ้าร่างกายแข็งแรงและสมบูรณ์ดี จิตใจก็จะเป็นสุข สดชื่น แจ่มใส เบิกบาน สารมวยโมเดล ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว โรงเรียนบ้านโคกสว่าง ขอขอบคุณครับ